สุขภาพดีไม่มีซื้อขายใช้
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันเรื่องลูกเกิดรอดแม่ปลอดภัย ต้องฝากครรภ์ไว ฝากครรภ์ครบ และมาคลอดโรงพยาบาล ทำไมจะต้องมาฝากครรภ์ให้เร็วขึ้น หลังจากที่เรารู้ว่าเราตัวเองตั้งครรภ์ เหตุผลที่ต้องมาฝากครรภ์ให้เร็ว เพราะว่า เมื่อเราตั้งครรภ์แล้วนี่นะครับ อาจจะมีภาวะเสี่ยงต่างๆที่อยู่ในตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวมาก่อนนะครับเช่นเราอาจจะมีโรคบางอย่างที่อาจจะส่งผลกระทบกับลูกในครรภ์ได้หรือมีความผิดปกติบางอย่างที่อาจจะส่งผลต่อลูกในครรภ์ได้ซึ่งถ้าเรามาฝากครรภ์ได้เร็วตามกำหนดเช่นจะต้องมาฝากครรภ์ให้ได้ก่อนเมื่อตั้งครรภ์ได้สิบสองสัปดาห์ ก็จะช่วยให้คุณหมอเนี่ยจะมีการตรวจ คัดกรองนะครับโรคหรือภาวะเจ็บป่วยต่างๆที่อาจจะเป็นภาวะเสี่ยงในตัวเราเช่น โรคเลือดจางทาลัสซีเมีย โรคติดเชื้อบางชนิดเช่นไวรัสตับอักเสบ บี โรคติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับและสุขภาพของเราต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณหมอจะให้บริการการตรวจเมื่อเรามาฝากครรภ์เร็ว ซึ่งถ้ายิ่งเร็วเท่าไหร่ก็จะมีวิธีการที่จะป้องกันรักษาลูกในท้องนะครับให้มีสุขภาพดีและปลอดจากโรคเหล่านี้นี่คือเหตุผลที่จะต้องมาฝากครรภ์เร็วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณแม่รู้ตัวว่าตั้งครรภ์ก็ควรจะรีบมาฝากครรภ์โดยเฉพาะจะต้องมาให้ได้ก่อนสิบสองสัปดาห์เพราะว่าถ้าช้ากว่านั้นการรักษาบางอย่างอาจจะไม่สามารถป้องกันลูกในท้องได้อาจจะมีการติดเชื้อหรืออาจจะมีภาวะผิดปกติเกิดขึ้นกับลูกไปแล้วซึ่งอาจจะช้าเกินไปที่เราจะแก้ไขได้นะครับนี่คือเหตุผลที่เราจะต้องมาฝากครรภ์ให้เร็วเมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์ ประเด็นที่สองก็คือเมื่อรู้ว่าตั้งครรภ์แล้วก็ต้องมาฝากครรภ์ตามคุณหมอนัดคือฝากครรภ์ให้ครบทุกครั้งตามที่คุณหมอนัดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าในการ ตั้งครรภ์ครั้งหนึ่งนี้นะครับเราจะต้องมีการติดตามการเจริญเติบโตของลูกในท้องว่าลูกมีสุขภาพดีไหม น้ำหนัก ตัวของแม่ขึ้นตามปกติหรือเปล่าถ้าขึ้นช้าเกินไปก็อาจจะส่งผลต่อลูกทำให้ตัวเล็กซึ่งอาจจะมีความผิดปกติและความพิการเกิดขึ้นหรือกรณีที่คุณแม่มีน้ำหนักตัวขึ้นเร็วเกินไปก็อาจจะมีผลจากความผิดปกติเช่นการตั้งครรภ์แฝดนะครับเหล่านี้ก็จะเป็นภาวะเสี่ยงของการตั้งครรภ์และการคลอดเพราะฉะนั้นการมาฝากครรภ์ตามนัดทุกครั้งก็จะช่วยให้เราได้รับข้อมูลได้รับทราบข้อมูลนะครับต่างๆอย่างครบถ้วนโดยเฉพาะข้อมูลที่สำคัญก็คือการเตรียมตัวที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ นะครับ การที่มาฝากครรภ์ตามกำหนดเนี่ยคุณหมอเขาก็จะนัดเพื่อที่จะพูดคุย แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้โดยเฉพาะในหลักสูตรของโรงเรียนพ่อแม่ ก็จะมีการเตรียมความพร้อมของคุณพ่อคุณแม่ ที่จะสามารถที่จะดูแลตนเองขณะตั้งครรภ์ดูแลลูกเมื่อคลอดออกมาได้อย่างถูกต้องเหมาะสม และก็สามารถที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างถูกวิธีและประสบความสำเร็จ นี่คือเหตุผลที่จะต้องมาฝากครรภ์ให้ครบตามกำหนดทุกครั้ง เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการที่ต้องมาคลอดที่โรงพยาบาล หลังจากที่เราตั้งครรภ์แล้วเรามาฝากครรภ์เร็วนะครับ มาฝากครรภ์ครบตามกำหนดที่คุณหมอนัดนะครับ สิ่งสำคัญก็คือต้องมาคลอดที่โรงพยาบาล เพราะที่โรงพยาบาลมีบุคลากรทั้งคุณพยาบาล คุณหมอที่มีความชำนาญความเชี่ยวชาญในการที่จะดูแลขณะคลอดนะครับ และป้องกันภาวะแทรกซ้อนต่างๆได้ดี ที่สำคัญที่สุดก็คือมีเครื่องมือและอุปกรณ์ในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในกรณีที่ทารกคลอดออกมาแล้ว มีปัญหาเช่น ตัวเขียวไม่หายใจนะครับ ซึ่งเราก็จะมีเครื่องมือและอุปกรณ์ในการช่วยได้ทันท่วงที ถ้าเกิดว่าเราไปคลอดที่บ้าน แล้วเกิดปัญหาเหล่านี้ แน่นอนไม่มีอุปกรณ์เหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะช่วยชีวิตเด็กไว้ได้ทัน การที่มาคลอดที่โรงพยาบาลก็จะมีความปลอดภัยที่สูง และสามารถที่จะเผชิญกับปัญหาภาวะวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดฝันมาก่อนได้ อันนี้คือเหตุผลที่จะต้องมาคลอดที่โรงพยาบาล ท้ายที่สุดที่อยากจะฝากบอกกับคุณแม่ คุณพ่อทุกท่านก็คือเมื่อเรารู้ว่าตั้งครรภ์หรือเราเตรียมความพร้อมที่จะตั้งครรภ์เราจะต้องรีบมาฝากครรภ์แต่เนิ่นๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเพื่อที่จะตรวจสุขภาพทั้งของคุณพ่อคุณแม่ที่อาจจะส่งผลไปถึงทารกในครรภ์ได้ แล้วก็มารับบริการฝากครรภ์ตามกำหนดนัดนะครับ มารับข้อมูลนะครับ และที่สำคัญอาจจะต้องกลับไปศึกษาวิธีการที่จะดูแลตัวเองขณะท้องนะครับ ดูแลสุขภาพของทารกในครรภ์นะครับ ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจ ถ้าคุณแม่มีอารมณ์ดีลูกในท้องก็จะมีสุขภาพแข็งแรงด้วย แล้วก็เมื่อถึงเวลาเจ็บท้องคลอด ก็ให้มาคลอดที่โรงพยาบาล ถ้าเราปฏิบัติครบตามสามสูตรนี้แล้ว ลูกก็จะเกิดรอดและคุณแม่ก็จะปลอดภัยครับ สวัสดีครับ